สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลครับมื้อนี้มาย่างกินเอ่อเที่ยวปลานะครับ ปลาภูเขานะครับมากินหมกเล็บแมวนะครับนะครับอ่ากบอ้วนก็เฮ็ดคลิปไปคลิปนึงแล้วนะครับ นะครับหมกเล็บแมวปลานะครับดกขนาดนะครับนะครับ นี่ครับเป็นเดินหมากเล็บแมวนะครับ หรือว่าในหมากเล็บแมวแต่ทางอื่นผมว่าอื่นหมากยังนับหลายนะครับครับ เดี๋ยวครับเต็มไปเลยครับนะครับน้ำลงไปเรื่อยนะครับกินไปเรื่อยจิ้มเออน้ำ กินไปเรื่อยนะครับ นะครับ โอ้หลายนะครับนี่ครับน้ำพี่ครับ ไม่น่ากินเล็บแมวเลยครับ โอ้นี่ดกนี่ดกนะครับ มือบางกล้อง เห็นปะล่ะ
เห็นแล้ว
นี่ดกนะครับโอ้ดกดำดำกึบเลยครับนะครับ เห็นนะครับ นี่ครับอืม นะครับ หวานนะครับ หมากเล็บแมวนะครับนะครับ หมากเล็บแมวนะครับ อืม ครับผลไม้ตามฤดูกาลครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับ ปีหนึ่งมีทีเดียวเท่านั้นครับ นะครับตำเลยครับนะครับ นะครับ อืม กินกับต้นนะครับ นะครับ นะครับ อืมหวานนะครับ มันสุกเต็มที่แล้วครับ มันสิเบิดแล้วนะครับ เออมันหล่นวันนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะครับ นะครับ กินง่ายๆนะครับ อืม ผมว่าไงจิบไปจิบหนึงอะนะครับเมื่อไทยคนละหม่องนะครับ อ่าหม่องย้อนแถวหม่องเฮ็ดงานนะครับ ก็นี่กับป้ากับภูกับเขานะครับนะครับ นะครับเป็นแต่ภูเขานะครับ นะครับพอดีผมว่า อืม ยอดเลยครับ ครับ ว่าไงจบคลิปเพียงนี้ครับสำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ